สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนครับผม <laughs> เป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ มากับเมนูเนี่ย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 พี่น้องเนี่ยโอ้ยเอาของแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องเนาะนี่อุ้ยเบิ่งเอาโดดพี่น้องเห็นบ่ ตำซั่วเนาะพี่น้องเนาะตำซั่วตีนไก่แซ่บๆนำกันพี่น้องมื้อนี้โอ้ยใส่บักพริกเบิ่ง โอ้แดงจึงครึ่งอยู่มื้อนี้พริกเนาะใส่ประมาณจักกำหนึ่งเลยพี่น้องทั้งพริกแห้งพริกสดแซ่บๆกันน้ำปลาร้านัวๆโอ้ย หลังจากเลิกงานพี่น้องช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ยยากการยากงานแฮงเนาะโอ้บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะจังไดจังไดก็อย่าลืม เป๊กก่อนแดกเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเป๊กก่อนแดกเด้อฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวน้องงานคนนี้เด้อครับผมทางช่องเป๊กก่อนแดกเนาะพี่น้องเนาะเอามาพี่น้องมื้อนี้นี่ผักเฮา ผักชีลาวแล้วก็ผักคอดเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมื้อนี้ได้ <laughs> อ้ายเพิ่นเอาน้ำเข้ามามาฝากพี่น้องนี่น้ำเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆเหมือนกันเนาะมื้อนี้เอ้า อยู่บ่ได้ถ้วยนี่เป๊กไปแล้วพี่น้องครึ่งหนึงเนาะเหลือครึ่งหนึงเป๊กไปกินไปเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันครับผมมักไผมักมันเอ้า โอ้ เป๊กเข้าไปกินหยังก็แซ่บพี่น้องเนาะกินบ่ลำพอดี กินได้บ่ได้พี่น้องมันเป็นโทษ โอ้เอาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องนี่ตีนไก่เฮาเห็นบ่ โอ้ เนี่ยแซ่บๆเลย อืม อืม ว่าสวนสิแซ่บ อืม อืม ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ เพราะบ่ได้เอาใส่ออกมื้อนี้ บ่ได้กระดูกอ่อนออก อืม อืม โอ้ แซ่บอยู่ล่ะ อืม อืม โอ้ กินกับผักคอดกรอบๆอืม อืม อืม โอ้ อยากแค้นจักหน่อยพี่น้องอยากแค้นจักหน่อยเอ้า เอาอีกเป๊กกันนะ โอ้ยลองข้อพี่น้องแค้นมัน อืม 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 อืมเขาถ่ายอยู่โดนกินเที่ยวกับแซ่บไปเลยพี่น้อง ตั้งอย่างเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ยกระดูกมันไหน อืม อืม ใส่ผักชีลาวเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยผักชีลาวหอมๆคุยกับตอนตอนบะฮุงใส่ตอนบะฮุงหน่อยหนึ่งบ่ <laughs> เนาะ อืม โอ้หอมมากเลยยัง หอมผักชีลาว อืม อืม แซ่บอยู่พี่น้อง โอ้ เผ็ดจัดจานเลย อืมไม่บ้าง อืม อืม โอ้ บ่ได้เอาทิชชู่มาพี่น้องมัน อืม อืม อากาศก็กลับมาร้อนอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หนาวเลย สามสี่มื้ออืม อืม ตำใส่ หัวหอม อืม อืม ผักหน้าห้องหัวแซ่บ อืม อืม จีดดีขนาดนี้ อันนี้ผมตำพ่อกรุบๆเลยพี่น้อง เออบ่แม่นโอ้ย ต้มพ่อให้มันกรุบๆแหมเคี่ยวกรุบๆอืม บ่ได้ต้มเปื่อย บ่แม่นหยังดอกบ่มีเวลาบ่มีเวลาต้ม เลิกงานมาก็ต้มข้าวหนึ่ง อืม อืม ผักมันกรอบดี อืม อ่ะ อืม สุดยอดเลย ขนมจีนซั่วใส่กับแบบอืม น้ำตำคัก อืมจับน้ำมา อืม อืม หยกหน่อยพี่น้องเนาะ อืม หวานไปด้วยออกสมๆหวานๆเว้ยคัก <laughs> นำเข้ามาฮะ ฮะ อืม โอ้ให้มันจั่วแต่ขนมจีนนี่ก็แซ่บ คักแซ่บ อืม โอ้ แดนลงคอ อืม คักแล้ว อืม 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 โอ้ จิตใจขนาด อืม โอ้ แซ่บหลายจนลืมพักก่อน อืม เอาคุยกับขนมจีนมึง อืม อืม ดูกตีนไก่แท่งปาก อืม อืม มาเจียวกระดูกมันออกพี่น้องไม่มีเวลาเนาะ โอ้ เผ็ดจัดจังนะ เดี๋ยว สดน้ำหน่อยกันพี่น้อง อืม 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 แซ่บผมอยากอยู่ เอาผ่อนเลยพี่น้องแบบ กระดูกไหล โอ้เก็บ โอ้เก็บเฮีย อืม อืมคักบองมัน ตามหน้า อืม อืม ขมจับ อืม อืม กินขนาด อืมถึงเป็นถึงแสบ อืม น้ำตาแตกเลย เพชรอะไร อืมเห็นเพื่อนมัน ลืมผัก อืม ต้น เอา จิ้มก็แบน้ำตำคงน้ำไหน อืม แซ่บแซ่บพี่น้องมื้อนี้ บอกตรงเลย เห็นเพื่อน อืม อืม โอ้ มาข้าวเหนียวหมดเต็มแล้วหันอืม อืม จิตจัด เอาพี่น้องเอามือนี่ อืม คลิปนี้มือนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้นำเข้ามาก็แซ่บ เอาไว้ซ้ำนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าเขาไปพ้อกันใหม่ คลิปนี้มือนี้บรรยากาศแบบนี้พี่น้องนี่ ข้างหลังก็เป็นครัวเนาะกับบรรยากาศยามมื้อแลงหลังจากเลิกงานครับผม เอาไว้ซ้ำนี่ก่อน คลิปหน้าเขาไปพ้อกันใหม่คลิปนี้มือนี้บรรยากาศแบบนี้ เป๊กก่อนแดก ขอกล่าวมาสวัสดีครับ